แนวปฏิบัติสอบปลายภาค ณ สนามสอบประจำจังหวัดสำหรับนิสิต หนึ่ง ให้ศึกษาระเบียบ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ว่าด้วยการสอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การแต่งกายของนิสิตชาย การแต่งกายที่ถูกต้องคือแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ตามระเบียบการแต่งกายของมหาวิทยาลัย นิสิตชายสวมเสื้อกางเกงสแล็กสีสุภาพ รองเท้าหุ้มส้น หรือรองเท้าผ้าใบแบบสุภาพ ห้ามสวมเสื้อกล้าม กางเกงยีน กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ การแต่งกายของนิสิตหญิง การแต่งกายที่ถูกต้องคือแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ตามระเบียบการแต่งกายของมหาวิทยาลัย นิสิตหญิงสวมเสื้อกระโปรงหรือกางเกงสีสุภาพให้ดูเรียบร้อย รองเท้าหุ้มส้น หรือรองเท้ารัดส้น หรือรองเท้าผ้าใบแบบสุภาพ ห้ามสวมเสื้อกล้าม กางเกงยีน กางเกงขาสั้น กระโปรงยีน รองเท้าแตะ สอง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่ทำการสอบ สาม ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิสอบในแต่ละรายวิชาที่บอร์ดหน้าห้องสอบ กรณีวิชาสอบ มีเวลาสอบซ้อนกันและไม่พบรายชื่อ สี่ ให้แจ้งกรรมการคุมสอบและโทรติดต่อกรรมการดำเนินการสอบ เบอร์ติดต่อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 ห้า เก้า กด สอง ปริญญาตรี กด หนึ่ง ปริญญาโท และปริญญาเอก กด สอง ห้า อุปกรณ์และสิ่งของที่ห้ามนำเข้าห้องสอบ ห้ามนำโทรศัพท์เคลื่อนที่เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถจัดการข้อมูล หนังสือและเอกสารเว้นแต่อาจารย์ประจำวิชาอนุญาตไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น หก ให้แสดงบัตรประจำตัวนิสิตต่อกรรมการคุมสอบก่อนเข้าสอบห้องสอบและขณะที่เซ็นชื่อในใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบรายวิชานั้นๆ กรณีไม่มีบัตรประจำตัวนิสิตอนุโลมให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรข้าราชการหรือหนังสือเดินทางและต้องเป็นบัตรที่ยังไม่หมดอายุ เจ็ด ให้เซ็นชื่อเข้าสอบในใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบทุกวิชาเพื่อเป็นหลักฐานการสอบ สำหรับนิสิตที่ไม่มาสอบ กรรมการคุมสอบจะทำการบันทึกข้อมูลเป็น ขาดสอบ แปด การสอบเป็นโมฆะ กรณีที่นิสิตเซ็นชื่อเพิ่มในใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบ โดยไม่ได้ติดต่อที่กรรมการดำเนินการสอบ การสอบเป็นโมฆะ เก้า นิสิตที่มาสอบก่อนและหลังสายเกิน สี่สิบห้า นาที ไม่อนุญาตให้เข้าสอบในรายวิชานั้นๆ และในขณะที่สอบไม่อนุญาตให้ออกนอกห้องสอบก่อน สี่สิบห้า นาที หลังจากเริ่มการสอบ สิบ เริ่มทำข้อสอบ ให้เขียนข้อมูลของนิสิตให้ครบถ้วนที่หน้าปกสมุดคำตอบประกอบด้วยชื่อนามสกุล รหัสประจำตัวนิสิต รหัสวิชา ชื่อวิชาวันเดือนปีที่สอบ อ่านคำชี้แจงที่ข้อสอบก่อนเริ่มทำข้อสอบ ถ้ามีข้อสงสัยให้สอบถามกรรมการคุมสอบทันที และจึงทำข้อสอบอย่างตั้งใจ จนกระทั่งหมดเวลาสอบ แล้วส่งสมุดคำตอบพร้อมข้อสอบให้กรรมการคุมสอบ สิบเอ็ด ทุจริตในการสอบมีโทษตามระเบียบของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ว่าด้วยการสอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือให้ได้ เอฟ ในรายวิชาที่ทุจริต ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โชคดีในการสอบ พวกเราเป็นกำลังใจให้